สามสองหนึ่ง test ถ่ายมาถ่ายละ ครับผมเป็นกริมมอร์ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกริมมอร์ฮาส กิมมอ ก็วันนี้ผมจะมา ให้ดูพอร์ตผมครับ ที่ผมติดสัมภาษณ์เฮ้ยติดคณะ แพทยศาสตร์ สาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ ใช่ครับผมก็วันนี้ผมจะให้ดูพอร์ตผมครับว่าผม ติดจากอะไรผมก็ยังงงอยู่เลยผมจะให้ดูครับ โอเค อย่างแรกครับ ก็เข้าไปดูพอร์ตผมก่อนนะครับ ดูพอร์ตผมก่อน อันนี้คณะแพทย์แล้วนะเว้ยกูติดเฉยอ่ะ <laughs> เนี่ย เออ แป๊บนะครับ หาอยู่ โอเค ก็ส่วนตัวผมก็ดีใจนะที่ติด แต่ส่วนตัวผมน่ะชอบ คณะรังสีเทคนิคมากกว่าของมขนะ แต่อันนี้ผมก็ได้ผมก็ชอบเหมือนกัน ขอบคุณครับผมครับที่เลือกผมครับกรรมการขอบคุณครับขอบคุณจริงครับ กราบหน้า กราบเลยวะกราบแนบแทบหน้าผา แทบหน้าผากครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตผมนะครับ โอเคก็จะเห็นได้ว่า รูปเอ่อหน้าปกมันก็ธรรมดามากเลยนะครับก็นี่มีตาโรงเรียนแล้วก็ portfolio ชื่อก็ไม่เบลอครับเพราะว่า เขารู้กันตัวบ้านทั้งเมืองแล้วมั้งไอ้เหี้ย ถ้ากูดังนะก็ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็ Profile เอ้ย Profile ไม่เอาหรอปะยังมีคนโทรมา อันนี้ก็เป็น Profile ครับอันนี้ก็เป็น Profile ครับเดี๋ยวผม ขอเบอร์เอ่อเบอร์โทรไว้ โอเค คติประจำใจผมก็คือ I'm I'm a slow walker but I never walk back ก็คือ ผมน่ะเดินช้าแต่ผมไม่เคยเดินกลับหลังนะครับ ใช่ครับ โอเคสัญชาติไทยส่วนตัวก็ใช้ได้ อันนี้ประวัติการศึกษาก็จะมีปพหนึ่งครับผมก็เนี่ยไปแล้วก็เกรดห้าเทอมครับอันนี้เป็นโครงการเด็กดีมีที่เรียน อันนี้ก็เป็นเกียรติบัตรของผมอ่ะก็จะเห็นได้ว่า ก็ไม่มีอะไรเด่นเท่าไหร่นะเด่นก็คือ <laughs> เด่นสุดในยุคโควิดก็คืออันเนี้ย ประกวดวงดนตรีประกวดหนังสั้นได้รองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนังสั้นห่างไกลสิ่งเสพติดก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์แต่ก็ ก็ติดอ่ะนะน้องๆนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับก็เป็นโครงการเด็กดีเฮ้ยเหี้ยอะไรกิจกรรมก็คืออันนี้ก็คือเอ่อ ค่าจิตอาสาแล้วก็รอดอแล้วก็ เลือกตั้งนะเว้ยเลือกตั้งนะเว้ยแล้วก็อันนี้ ถ่ายละครนี่แข่งบาสเกตบอล รางวัลรองชนะเลิศด้วยแล้วก็แข่งดนตรี แล้วก็ thank you นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ก็คือพอร์ตของผมครับที่ผมติดคณะแพทย์แผนไทยประยุกต์ครับ คณะแพทยศาสตร์ เจอเต็มด้วยคณะแพทยศาสตร์แผนไทยประยุกต์ครับ แต่ส่วนตัวผมว่าผมคิดว่าผมจะยื่นวิศวะ มมตสอีกรอบหนึ่งแล้วก็ พยาบาล พยาบาลสักที่แล้วก็รังสีเทคนิคผมจะรอเน็ตแซตก่อนคะแนนถ้าเกิดคะแนนออกมาดีผมก็ต้องคิดดูอีกทีครับเพราะคะแนนเน็ตแซตเนี่ยออกมาก่อน การยืนยันสิทธิ์ของ แพทย์แผนไทยประยุกต์ผมครับแต่ผมจะพิจารณาดีครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ก็คือจะกะมาโชว์พอร์ตอย่างเดียวเลย โอเคถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับช่อง GrimmoireHeart G R I M M O I R E H E A R T GrimmoireHeart ครับบ๊ายบาย